ทรงพระเจริญ
รอสัญญาณจากพิธีกรนะคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการในพิธี ท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวรอฟิอะห์ สาและ ตัวแทนนักเรียนโรงเรียนอิสลามบูรพาวิทยา ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสในการกล่าวสุนทรพจน์ภายใต้หัวข้อ เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม มหามงคล วันที่ 28 กรกฎาคมของทุกปี ไม่ใช่เพียงแค่วันสำคัญในปฏิทิน แต่คือวันที่ประชาชนคนไทยต่างพร้อมใจกันเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ผู้ทรงเป็นแบบอย่างของผู้นำที่ทรงงานอย่างเงียบๆ แต่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงขับเคลื่อนโครงการต่างๆ ที่เน้นการพึ่งพาตนเอง การพัฒนาท้องถิ่น และการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนในสังคมที่หลากหลาย มีพระราชกรณียกิจหลากหลายมิติที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของพระองค์ พระองค์ทรงยึดมั่นในแนวทางของพระราชบิดา และทรงสานต่อโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 กว่า 4,000 โครงการ ทั้งยังทรงริเริ่มโครงการใหม่ๆ ที่ตอบสนองต่อปัญหาและยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เมื่อกล่าวถึงพระราชกรณียกิจในด้านการแพทย์ พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการเข้าถึงบริการสาธารณสุขของประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล พระองค์ทรงพระราชทานเครื่องมือแพทย์ รถพยาบาล อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ทั่วประเทศ ทั้งยังสนับสนุนงานของแพทย์อาสา และหน่วยแพทย์พระราชทาน ทำให้ทุกชีวิตของคนไทยมีโอกาสได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียม ในขณะเดียวกัน พระองค์ทรงมุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาไทย พระองค์ทรงพระราชทานทุนการศึกษาในหลายระดับ ทั้งยังสนับสนุนโครงการจิตอาสาพระราชทาน เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยได้ฝึกฝนการทำงานเพื่อส่วนรวม และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมควบคู่กับความรู้อีกด้วย นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงอนุรักษ์และส่งเสริมอัตลักษณ์ความเป็นไทยอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนงานหัตถศิลป์ งานพระราชพิธี ตลอดจนการจัดกิจกรรมเพื่อเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยในระดับนานา